เหรียญห้าบาท ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ แบบไหนที่ทางร้านเมตตามหามงคลรับซื้อ และแบบไหนที่ทางร้านไม่ได้รับซื้อ คลิปนี้มีคำตอบไปรับชมได้เลยครับ อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ ช่องทางการติดตาม กด Like กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนักสะสมทุกท่านนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเมตตามหามงคลอีกเช่นเคยนะครับ และสำหรับคลิปนี้นะครับจะมาเป็นคลิปนะครับที่พูดถึงเหรียญห้าบาทปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่กันว่าเหรียญห้าบาทปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่แบบไหนที่ทางร้านเมตตามหามงคลรับซื้อและแบบไหนที่ทางร้านเมตตามหามงคลไม่ได้รับซื้อนะครับก็เดี๋ยวไปรับชมแล้วก็รับฟังพร้อมๆกันได้เลยนะครับสำหรับเหรียญห้าบาทปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่เนี่ยก็เป็นเหรียญคิวโปนิกเกิลสอดไส้ทองแดงนะครับขนาด ยี่สิบสี่มิลลิเมตรนะครับจำนวนการผลิตสูงถึงสองร้อยสิบล้านเหรียญนะครับดังนั้นเนี่ย จึงเป็นอีกเหรียญหนึ่งที่มีจำนวนการผลิตค่อนข้างเยอะและมีจำนวนการผลิตค่อนข้างสูงนะครับถ้าเหรียญห้าบาทปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ของท่านนะครับเป็นแบบนี้นะครับ เป็นแบบนี้นะครับก็คือเรียกว่าพระเศียรกลับครับหรือถ้าจะให้พูดกันง่ายๆนะครับก็คือ แบบนี้นะพลิกจากด้านหลังไปด้านหน้าบ้างนะครับแบบนี้ เป็นพระเศียรกลับนะครับถ้าเป็นเหรียญพระเศียรกลับยังไม่มีการรับซื้อนะครับเพราะว่าเป็นเหรียญที่ยังหาง่ายมากๆอยู่นะครับเหรียญห้าบาทปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่เนี่ยเหรียญพระเศียรกลับยังหาง่ายยังพบเจอได้ทั่วๆไปอยู่ครับฉะนั้นเนี่ยทางร้านก็ยังไม่ได้ประกาศรับซื้อนะครับเพราะว่าทางร้านยังสามารถหาเจอได้อย่างง่ายดายนะครับส่วนถ้าคุณมีเหรียญห้าบาทปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ที่เป็นแบบนี้ดูนะครับ ดูนะครับจากด้านหน้านะครับ พลิกจากด้านหน้าไปด้านหลังนะครับนี่ แล้วถ้าพลิกจากด้านหลังมาด้านหน้านะครับ นี่ ถ้าคุณมีเหรียญห้าบาทปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ที่เป็นบล็อกแบบนี้นะครับ หรือที่เขาเรียกกันว่าบล็อกพระเศียรตรงนะครับสามารถส่งรูปมาประเมินราคาได้กับทาง Facebook เมตตามหามงคลเลยครับทางร้านยินดีรับซื้อนะครับสำหรับเหรียญห้าบาทปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่บล็อกพระเศียรตรงนะครับถ้าใครมีส่งรูปมาประเมินราคาได้นะครับทาง Facebook เมตตามหามงคลเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบให้ดูนะครับว่าเหรียญเศียรตรงเศียรกลับเป็นยังไงนะครับอันนี้พระเศียรกลับก่อนนะถ้าเหรียญเพื่อนๆเป็นแบบนี้นะครับพระเศียรตั้งขึ้นเห็นไหมครับ แต่ด้านก้อยด้านหลังเนี่ยหันลงเห็นไหม อ่าอย่างนี้พระเศียรกลับยังไม่มีการรับซื้อนะครับถ้าเป็นแบบคล้ายๆเหรียญนี้ครับ เป็นเหรียญพระเศียรตรงเห็นไหมครับด้านหน้าตั้งขึ้นเห็นไหมครับด้านหลังก็หันขึ้นเหมือนกันแบบนี้มีการรับซื้อนะครับถ้าเป็นเหรียญห้าบาทปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ แบบพระเศียรตรงทางร้านยินดีรับซื้อเสมอนะครับเพราะว่า ทางร้านต้องการอยู่แล้วนะครับสำหรับเหรียญพระเศียรตรงนะครับเป็นเหรียญที่ทางร้านค่อนข้างที่จะต้องการอยู่เลยนะครับใครมีช่วยส่งรูปมาประเมินราคากับทาง Facebook เมตตามหามงคลหน่อยนะครับทางร้านยินดีรับซื้อมากๆย้ำนะครับต้องเป็นบล็อกพระเศียรตรงเท่านั้นพระเศียรกลับทางร้านยังไม่ได้รับซื้อนะครับเพราะเป็นเหรียญที่ยังพบเจอได้ง่ายพบเจอได้ทั่วไปพบเจอได้ตาม เงินทอนต่างๆเยอะมากนะครับฉะนั้นเนี่ยก็ทางร้านยังไม่ได้รับซื้อนะครับสำหรับเหรียญ พระเศียรกลับนะครับก็ ขออภัยด้วยนะเพราะว่ามีคนส่งรูปมาประเมินราคาค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรนะครับสำหรับเหรียญห้าบาทปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่บล็อกพระเศียรกลับเนี่ยมีคนส่งรูปมาประเมินราคาเยอะเหมือนกันนะครับซึ่งเหรียญพระเศียรกลับทางร้านไม่เคยประกาศรับซื้อแม้แต่ครั้งเดียวเลยนะครับฉะนั้นเนี่ยก็ อยากฝากเอาไว้ตรงนี้นะครับว่าถ้าใครมีเหรียญห้าบาทปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่บล็อกพระเศียรตรงนะครับฟังนะครับพระเศียรตรงเท่านั้นนะครับคือด้านพระเศียรหันขึ้นด้านหลังวัดก็หันขึ้นเหมือนกันถ้าคุณมีแบบนี้ทางร้านยินดีรับซื้อนะครับเพราะว่าทางร้านก็ตามหาอยู่เหมือนกันนะครับเป็นอีกเหรียญหนึ่งที่เรียกได้ว่าหายากอยู่พอสมควรนะครับสำหรับเหรียญห้าบาทปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่บล็อกพระเศียรตรงเป็นอีกเหรียญหนึ่งที่ผมก็ยังต้องการตามหาอยู่เสมอนะครับใครมีส่งรูปมาประเมินราคากับทาง Facebook เมตตามหามงคลได้เลยครับทางร้านยินดีรับซื้อนะครับย้ำนะครับส่งมาทาง Facebook เท่านั้นนะครับอย่าไปส่งทางอื่นนะครับส่งให้ส่งทาง Facebook เมตตามหามงคลเท่านั้นนะครับเพราะแอดมินสะดวกตอบทาง Facebook เท่านั้นนะครับก็ถ้าใครมีส่งรูปมาประเมินราคาหน่อยก็แล้วกันนะครับสำหรับ เหรียญห้าบาทปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับก็ ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับสำหรับเหรียญห้าบาทปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ต่อไปเดี๋ยวผมจะมาตอบคำถามยอดนิยมที่ผมได้รับมาในรายวันนะครับ ก็เดี๋ยวจะตอบคำถามยอดนิยมให้ฟังนะครับสำหรับเหรียญกาญจนาภิเษกนะครับเหรียญกาญจนาภิเษกนะครับตอนนี้นะครับก็มีคนถามเข้ามาเป็นรายวันเหมือนเดิมเลยนะครับเรียกได้ว่าอธิบายยังไงก็ยังมีคนถามเหมือนเดิมนะครับสำหรับประเด็นเรื่องเหรียญกาญจนาภิเษกนะครับเหรียญกาญจนาเนี่ยเป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับที่เรียกได้ว่ามีคำถามยอดฮิตเป็นรายวันนะครับได้รับคำถามแทบทุกวันนะครับพี่ครับซื้อไหมครับเหรียญหนึ่งบาทสองบาทห้าบาทสิบบาทยี่สิบห้าสตางค์ห้าสิบสตางค์ปีสามเก้าแต่เป็นข้างหลังเป็นตาช้างสองตัวสองเชือกนะครับขออภัยเป็นตาช้างสองเชือกนะครับ ก็หรือบางคนใช้คำว่าเหรียญกาญจนาพี่รับซื้อไหมครับเหรียญ ปีสามเก้ารับซื้อไหมครับแต่ตาเป็นตากาญจนาถ้าเหรียญอย่างนี้ภาษานักสะสมเรียกว่าเหรียญกาญจนานะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆช่วยฟังนิดนึงนะครับเหรียญกาญจนาพระเศียรตรง ไม่ได้รับซื้อนะครับเพราะว่าเหรียญกาญจนาพระเศียรตรงเป็นเหรียญที่หาง่ายมากนะครับเป็นเหรียญที่หาง่ายได้ทั่วๆไปเป็นเหรียญที่ยังสามารถพบเจอได้อยู่นะครับ เรียกได้ว่าเป็นเหรียญ กษาปณ์ที่ระลึกที่มีการหลุดออกไปใช้หมุนเวียนอยู่ค่อนข้างเยอะนะครับฉะนั้นเนี่ยเหรียญกาญจนาพระเศียรตรงทางร้านยังไม่ได้รับซื้อนะครับเหรียญกาญจนาทางร้านรับซื้อเฉพาะเหรียญพระเศียรกลับเท่านั้นนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆฟังดีๆนะครับเหรียญกาญจนาทางร้านรับซื้อเฉพาะพระเศียรกลับเท่านั้นถ้าเป็นพระเศียรตรงยังไม่ได้รับซื้อนะครับเนื่องจากว่าเหรียญพระเศียรตรงเนี่ยพบเจอได้ง่ายพบเจอได้แบบทั่วๆไปพบเจอได้ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับดังนั้นเนี่ยเหรียญกาญจนาพระเศียรตรงทางร้านไม่เคยประกาศรับซื้อเลยนะครับประกาศรับซื้อแต่เหรียญกาญจนาพระเศียรกลับกลับแบบหนึ่งร้อยแปดสิบองศาเท่านั้นนะครับถ้ากลับแบบธรรมดาเนี่ยก็ยังไม่ได้รับซื้อนะครับ สำหรับประเด็นเรื่องเหรียญกาญจนาก็ตอบไว้ตรงนี้เลยนะครับสำหรับเหรียญหนึ่งบาทตาแผ่นดินปี สองพันห้าร้อยห้า ครับก็เป็นอีกเหรียญหนึ่งที่คนส่งรูปมาประเมินราคาเป็นรายวันเหมือนกันนะครับส่งมาแบบโอ้โหส่งแทบทุกวันเลยนะครับได้ข้อความทุกวันเลยนะครับได้ข้อความวันหนึ่งนี่เยอะเรียกได้ว่าไม่รู้ว่าจะใช้คำว่าเยอะยังไงอะครับเพื่อนๆก็ดังนั้นเหรียญหนึ่งบาทตาแผ่นดินปี สองพันห้าร้อยห้า นะครับ เหรียญที่ทางร้านประกาศรับซื้อก็คือเหรียญหนึ่งบาทตาแผ่นดินปี สองพันห้าร้อยห้า บล็อกพระเศียรตรงเท่านั้นนะครับถ้าพระเศียรกลับนะครับแบบนี้แบบนี้นะครับ พระเศียรกลับแบบนี้ยังไม่มีราคารับซื้อนะครับเพราะว่า มีเยอะมากนะพบเจอได้ง่ายพบเจอได้แบบค่อนข้างบ่อยนะครับนักสะสมเนี่ยเขาขายกันราคาถูกมากๆนะครับบางคนบอกราคาเป็นพันเป็นหมื่นหรือเปล่าโอ้โหบอกเลยครับถ้าเพื่อนๆอาจจะเกลียดผมนะเพราะผมบอกว่าราคาถูกไปอย่างงู้นอย่างนี้นะครับแต่ผมบอกเลยว่าทุกอย่างที่ผมพูดเป็นความจริงแน่นอนผมกล้ายืนยันเลยครับถ้าข้อมูลทุกอย่างที่ผมพูดเป็นความจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเหรียญหนึ่งบาทตาแผ่นดินปี สองพันห้าร้อยห้า ถ้าตาตรงเนี้ย ไม่ตรงยอยักษ์นะครับและเป็นพระเศียรกลับ ราคาถูกมากนะครับในวงการนักสะสมขายกันทีเป็นหนึ่งร้อยเหรียญขึ้นไปครับเขาไม่ขายกันทีละเหรียญสองเหรียญนะครับเพราะว่ามันราคาไม่แพงเลยครับราคาไม่ถึงหลักร้อยจริงๆนะครับยิ่งสภาพผ่านการใช้งานมาด้วยยิ่งไม่ถึงหลักร้อยเข้าไปใหญ่เลยดังนั้นเนี่ยก็ฝากเพื่อนๆไว้ก็แล้วกันนะครับว่า ถ้าเราอยากได้เงินหลักหมื่นหลักแสน เราก็ต้องเอาของที่มันเป็นหลักหมื่นหลักแสนมาแลกกับเงินนะครับ เพราะว่านักสะสมเขาก็มีคติกันอย่างนี้ทุกคนนะครับ แต่เขาไม่ค่อยพูดให้ใครฟังนะ เพราะเขาก็กลัวโดนเกลียด กลัวคนไม่ขายให้เขา กลัวคนอย่างงู้นอย่างนี้นะครับ เขาบอกแล้วว่าถ้าเราอยากได้เงินหลักหมื่นหลักแสนเนี่ย เราต้องเอาของราคาหลักหมื่นหลักแสนมาแลกนะครับ ไม่ใช่เราคิดไปเองว่าของที่เรามีมันราคาหลักหมื่นหลักแสนนะครับ คือถ้ามันจะหลักหมื่นหลักแสน มันต้องหลักหมื่นหลักแสนแบบสากลหรือวงการนิยมเท่านั้นนะครับ ไม่ใช่ว่าเอ้ยเราคิดไปเองว่าอันเนี้ยหลักหมื่นหลักแสนนะครับ บางคนตั้งขายเป็นสิบปียังขายไม่ได้ก็มีนะครับ เพราะว่าคิดไปเองนะครับ ฉะนั้นเนี่ยอย่างที่ผมบอกว่าถ้าคุณอยากรับทราบข้อมูลข่าวสารวงการเหรียญจริงๆ ติดตามได้ทาง Facebook เมตตามหามงคลนะครับ บางอย่างอาจไม่ถูกใจคุณ เพราะบางเหรียญมันถูกจริงๆ ในวงการนักสะสมขายกันถูกมากนะครับ ก็ ไม่เป็นไรนะครับ แต่มันคือข้อมูลความจริง ถ้าชอบเสพความจริง เสพช่องเราครับ ถ้าคุณชอบเสพข้อมูลเว่อร์ๆ ผมก็ไม่รู้ว่ามีช่องไหนบ้างนะ เพราะตอนนี้มันเยอะมากนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้